สวัสดีค่ะ ครูพฤกษากิตินรนันท์นะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาเรียนเรื่องของวิชาทัศนศิลป์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของความหมายศิลปะกันไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เราจะเริ่มหัวข้อของสุนทรียภาพของทัศนธาตุและการจัดองค์ประกอบศิลป์ค่ะ ความหมายของทัศนธาตุนะคะ ทัศนะหมายถึงการรับรู้ด้วยการมอง อันนี้นักเรียนหลายๆคนทราบกันอยู่แล้ว ธาตุหมายถึงส่วนประกอบต่างๆ อันเป็นมูลเหตุ เพราะฉะนั้นทัศนธาตุจึงหมายถึงธาตุแห่งการมองเห็น หรือส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญ ในงานศิลปะหรือทัศนศิลป์ ได้แก่ จุด เส้น สี แสงเงา รูปร่าง รูปทรงพื้นผิว ทัศนธาตุที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นั้น เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้เกิดผลงานศิลปะ มาดูกันว่าทัศนธาตุนั้นแต่ละอย่างเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องของจุดค่ะ จุดเป็นสิ่งที่ปรากฏบนพื้นระนาบ มีขนาดเล็กที่สุด ไม่มีความกว้าง ความยาว ความสูง ความหนา หรือความลึก จุดเป็นทัศนธาตุที่เล็กที่สุด และมีมิติเป็นศูนย์ค่ะ จุดยังสามารถแสดงตำแหน่งได้เมื่อเห็นที่บริเวณว่างรองรับ จุดถือเป็นทัศนธาตุหรือพื้นฐานเบื้องต้นที่สุดในการสร้างงานทัศนศิลป์ ถือว่าเป็นต้นกำเนิดก่อนที่จะเกิดทัศนธาตุอื่นๆ เช่น เส้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างของจุด ตัวอย่างภาพสองภาพนี้เกิดจากจุดสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะค่ะ ทีนี้จุดเมื่อมันมารวมกัน สามารถสร้างสรรค์ผลงานจากมิติที่เกิดขึ้นนั้น คือเมื่อจุดรวมตัวกันมีความหนาแน่นน้อย ก็จะเกิดมีลักษณะของสีที่เข้มขึ้น ดังที่เห็นเป็นภาพตัวอย่างทั้งสองภาพนี้ค่ะ เริ่มจากแบบที่หนึ่ง คุณลักษณะของเส้น จะขาดไม่ได้เลยถ้างานศิลปะเนี่ยไร้รอยเส้น เส้นแรกเป็นเส้นที่เกิดขึ้นจริง เป็นเส้นที่เกิดจากการวาด มีความยาวมาก และความกว้าง ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้สร้างหรือศิลปินนั่นเอง ตัวอย่างภาพของเส้นนะคะ สังเกตว่าเส้น เช่นเส้นตรง เมื่อมีการออกแบบเป็นภาพก็สามารถที่จะแสดงความรู้สึกแตกต่างกันได้ หรือจะเป็นเส้นโค้งที่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันในแต่ละภาพ ตามตัวอย่างที่เห็นเนี่ยนักเรียนจะเห็นแต่ละช่องว่าเส้นเหมือนกัน ระยะของเส้นแตกต่างกันก็ทำให้ภาพที่เกิดขึ้นนั้นมีความแตกต่างกันค่ะ ต่อไปเส้นแสดงในสงสัยไหมคะว่าเส้นแสดงในคืออะไร เส้นแสดงในนี้นักเรียนจะไม่เห็นเส้นที่ปรากฏในผลงานศิลปะ แต่เส้นนี้จะเป็นเส้นที่แสดงทิศทางของเรื่องราวในงานศิลปะ เช่นตัวอย่างภาพที่เกิดขึ้นนั้นเราไม่เห็น แต่จะเห็นโดยผ่านรูปที่แสดงเรื่องราวในผลงานคือรูปของคน รูปของคนนี้จะนำสายตาไปสู่จุดเด่นของภาพ จะเห็นว่าลูกศรสีแดงนั้นจะเป็นตัวอย่างของเส้นแสดงใน ให้นักเรียนประกอบภาพที่เห็นนะคะ ต่อไปเมื่อกี้เรื่องเส้นแล้ว เรามาเริ่มเรื่องของเรื่องสี ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานศิลปะ เรื่องของสีที่บ่งบอกถึงความรู้สึกต่างๆ สีที่เกิดขึ้นมาจากไหนบ้าง คุณลักษณะของสีแบบแรกที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีค่ะ คือแม่สี แม่สีคือสีอะไรบ้าง สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินที่เป็นแม่สีนั้น เป็นสีที่เกิดจากวัตถุธรรมชาติ โดยให้กำหนดแม่สีสามสีนี้เป็นแม่สีหลัก เมื่อแม่สีสามสีนี้จับคู่กันระหว่างสี เช่น สีแดง จับคู่กับสีเหลือง จะเกิดเป็นสีส้ม สีเหลืองจับคู่กับสีน้ำเงิน จะเกิดเป็นสีเขียว หรือสีน้ำเงินจับคู่กับสีแดง จะเกิดเป็นสีม่วง อันนี้สีที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีเขียว สีม่วง ที่เกิดจากการผสมกันของแม่สีนั้น เราจะเรียกว่าสีขั้นที่สองค่ะ และเมื่อนำสีขั้นที่สองผสมกับแม่สี เราก็จะเกิดเป็นสีต่างๆมากมาย ดังตัวอย่างภาพที่เราเห็นนะคะ คุณลักษณะของสีในรูปแบบต่อไปคือ การแบ่งสีตามเชิงจิตวิทยา เชิงจิตวิทยาก็คือเราสามารถแบ่งสีได้เป็นกลุ่มสีโทนร้อน หรือสีอุ่น warm tone ได้แก่สีเหลือง สีแดง สีส้ม กลุ่มสีร้อนเนี่ยเราจะให้ความรู้สึกที่กระตือรือร้น กระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉง รู้สึกร้อนแรงขึ้นมานะคะ ส่วนสีกลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มสีโทนเย็น หรือ cool tone ได้แก่ สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน พอฟังชื่อสีแล้วนักเรียนก็จะนึกภาพออกใช่ไหมคะว่า การแบ่งสีเนี้ยชัดเจนอย่างไร เหมือนกับเวลาเรามองภาพที่เป็นสีโทนเย็น เราก็จะรู้สึกสบายตา รู้สึกสีไม่ฉูดฉาด สดชื่น อันนี้เราแบ่งกลุ่มสีตามเชิงจิตวิทยาค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องของรูปทรง ฟอร์ม และรูปร่าง shape รูปทรงและรูปร่างนั้น เราสามารถแบ่งได้เป็นแบบเรขาคณิต แบบเรขาคณิตจะเป็นการใช้เส้นเรขาคณิตมาสร้าง เช่น เส้นวงกลม เส้นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม โดยที่สามารถสร้างได้ด้วยเครื่องมือทางเลขาคณิต มาประกอบกันให้เป็นรูปทรงรูปร่าง อย่างเช่น รูปทรงกลม รูปทรงกระบอก รูปทรงสามเหลี่ยม พอเราใช้คำว่ารูปทรง มันก็จะมีลักษณะของสามมิติเข้ามาใช้นะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต ในแบบนี้เราจะนำรูปร่างรูปทรง ที่เราเห็นเป็นรูปร่างรูปทรงตามธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ พืช สิ่งมีชีวิต มาใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะค่ะ มีทั้งแบบเหมือนจริง และมีทั้งแบบเปลี่ยนแปลงไปบ้าง บิดเบือนไปบ้าง แต่ก็ยังคงเดิมอยู่ ต่อไปเป็นรูปร่างรูปทรงแบบอิสระ ในแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจากจินตนาการของศิลปินนะคะ โดยที่นำรูปเลขาคณิตประกอบกับอินทรีย์รูปหรือรูปจากธรรมชาติมาประกอบกัน สร้างเป็นจินตนาการขึ้นมา มีรูปร่างอย่างอิสระค่ะ ตัวอย่างภาพจะเป็นสถาปัตยกรรมที่มีรูปร่างรูปทรงที่อิสระ สถาปัตยกรรมที่เราเห็นโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะมีรูปร่างรูปทรงที่เป็นทรงสามเหลี่ยมเป็นต้น ทรงสี่เหลี่ยมเป็นต้น แต่อันนี้จะมีเส้นของรูปร่างรูปทรงที่มีความอิสระเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะคะ มีความโค้งมนเข้ามาใช้ในการออกแบบค่ะ เรื่องต่อไปเรื่องของพื้นผิวหรือ texture texture หมายถึงลักษณะบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆ เมื่อสัมผัสแล้วเราสามารถรับรู้ได้ว่ามีลักษณะอย่างไร เรียบ มัน ด้าน ขรุขระ เป็นต้น ทีนี้เราไปดูตัวอย่างของ texture นะคะว่ามีตัวอย่างพื้นผิวหรือ texture เนี่ยอย่างไรค่ะ texture รูปแบบแรกคือ พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือ หรือกายสัมผัส เป็นลักษณะพื้นผิวที่เป็นอยู่จริงๆ ของผิวหน้าของวัสดุนั้น ซึ่งสามารถสัมผัสได้จากงานประติมากรรม งานสถาปัตยกรรม และสิ่งประดิษฐ์ค่ะ เรามาดูพื้นผิวในแบบต่อไปค่ะ พื้นผิวที่สองคือสัมผัสได้ รับรู้ได้ด้วยตาของเราเองค่ะ จากการมองเห็นไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงของพื้นผิว เมื่อสักครู่เป็นพื้นผิวที่เราสัมผัสได้ด้วยมือของเราใช่ไหมคะ ในแบบนี้เราจะสัมผัสได้ด้วยตาของเราเองค่ะ เมื่อมองแล้ววัสดุนั้นๆ เช่น วาดภาพเป็นก้อนหินลงบนกระดาษ เรารู้ได้ว่าพื้นผิวนี้เป็นลักษณะของก้อนหินค่ะ จะให้ความรู้สึกที่แข็งเหมือนก้อนหิน แต่เมื่อมือสัมผัสกระดาษ เราก็จะรับรู้สึกได้ว่าเป็นแค่รูปแบบของกระดาษค่ะ หรือการใช้กระดาษพิมพ์ลายไม้ ลายหินอ่อน เพื่อประทับลงบนผิวหน้าของสิ่งต่างๆนั้น ลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นการสร้างพื้นผิวลวงตา ให้สัมผัสได้ด้วยการมองเห็นเพียงเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างสองภาพนี้ ตัวอย่างพื้นผิวของใบไม้ แต่ว่าเป็นการวาดภาพ อันนี้คือแสดงว่าเป็นพื้นผิวที่เราสัมผัสได้ด้วยสายตาของเราเองค่ะ หรือพื้นผิวของมนุษย์ที่ผ่านรูปแบบของจิตรกรรม อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เรารับรู้ได้ว่าพื้นผิวนี้เป็นพื้นผิวของมนุษย์ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ เรื่องการจัดองค์ประกอบศิลป์ค่ะ สำหรับวิธีการจัดองค์ประกอบศิลป์ การจัดองค์ประกอบศิลป์นั้น ในงานทัศนศิลป์ คือการนำทัศนธาตุที่ครูกล่าวมาข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นเส้น สี รูปร่างรูปทรง มาประกอบกัน เป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างความสุนทรี สุนทรีในที่นี้ก็คือ เข้ามาจัดเข้ากันแล้วเกิดเป็นเอกภาพ เป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวของผลงานศิลปะ ตามความต้องการของศิลปินค่ะ โดยผ่านผลงานจิตรกรรม ประติมากรรม หรือสถาปัตยกรรมค่ะ องค์ประกอบอันแรกนะคะ อันแรกเราจะพูดถึงความสมดุลหรือ balance ค่ะ ความสมดุลหรือ balance ก็สามารถแยกประเภทได้เช่นกัน เช่น ความสมดุลเชิงกายภาพ คือสิ่งที่เรามองเห็นมีความสมดุลไม่เอ็นเอียง ทั้งขนาดทั้งรูปร่างรูปทรงค่ะ แบบที่สองคือแบบด้วยตาเรามองเห็น มีความสมดุลตามความรู้สึกของเรา เรามองเห็นภาพนั้น ไม่ข้างใดข้างหนึ่งหนักเกินไป มีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะคะในภาพ โดยที่ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขัดแย้งกันเกิดในภาพนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของชิ้นงานที่แสดงองค์ประกอบศิลป์ของความสมดุลค่ะ ภาพซ้ายมือนั้น เราจะแสดงองค์ประกอบศิลป์ของความสมดุลในเชิงกายภาพ สังเกตว่าทั้งสองข้างของภาพ มีความเท่ากันทั้งในเรื่องของการวางสถาปัตยกรรมชิ้นนี้ เมื่อเราเห็นสองภาพเข้ากัน อันนี้เราเรียกว่าเชิงกายภาพค่ะ ส่วนรูปที่สอง รูปทางด้านขวามือนะคะ ที่เป็นรูปทิวทัศน์มีบ้านประกอบนะคะ อันนี้เป็นความสมดุลเชิงการเห็น สังเกตว่าถ้าเราพับครึ่งทั้งสองภาพนี้ ถ้าเป็นภาพเชิงกายภาพ แสดงว่าทั้งสองข้างเท่ากัน มีความสมดุลกัน แต่ถ้าด้านขวามือ เชิงการเห็นเนี่ย เราจะ รับรู้ได้จากความรู้สึกที่เรามองเห็นภาพนี้ว่า ภาพนี้เป็นเรื่องอันเดียวกัน มีความสมดุลกันค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องจังหวะลีลา หรือริทึม จังหวะลีลาคือความรู้สึกในภาพผลงานศิลปะค่ะ คือความรู้สึกของการเคลื่อนไหวของผลงาน เกิดทั้งจากการซ้ำกัน การเลื่อนไหลต่อเนื่องกันของเส้น สี รูปร่าง หรือน้ำหนัก ในทิศทางต่างกัน นอกจากวิธีการจัดดังกล่าวแล้วนั้น ในการสร้างศิลปะในสมัยใหม่นั้น ผู้ที่เป็นศิลปินนิยมสร้างให้มีการหันเหทิศทางขัดแย้งกัน เพื่อให้เกิดจุดน่าสนใจ หรือก็ยังมีศิลปินที่ทำให้ภาพนั้นมีประสานกลมกลืนกัน ในเรื่องของจังหวะลีลานี้จะทำให้ภาพเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่แปลกใหม่ น่าทึ่งมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการจัดองค์ประกอบศิลป์โดยใช้จังหวะลีลาค่ะ สังเกตว่าภาพทางด้านซ้ายมือนั้นจะมีลักษณะของเส้นที่เกิดจากการซ้ำกัน มีระยะเท่าๆกัน ส่วนด้านขวามือจะเห็นเส้นที่เป็นเส้นในรูปแบบเดียวกัน แต่มีการเลื่อนไหลของเส้นที่แตกต่างกัน ทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น ในสมัยใหม่นี้ ศิลปินก็จะนิยมกันมากขึ้นในเรื่องของสร้างของความขัดแย้งเพื่อให้ผลงานของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจค่ะ ความกลมกลืนหรือ harmony ค่ะ การประสานความกลมกลืนกันขององค์ประกอบศิลป์ เช่น รูปร่าง รูปทรง ประกอบเข้าด้วยกันแล้ว มีความกลมกลืนเข้ากันได้ดี ไม่ขัดแย้งกันด้วยการจัดของทัศนธาตุที่มีลักษณะเดียวกันมาจัด เช่น มีเส้นโค้งมาประกอบ ซึ่งแม้ว่าอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกัน แต่เมื่อนำมาจัดเป็นภาพขึ้นมาแล้ว จะให้ความรู้สึกกลมกลืนกันค่ะ มาดูที่ภาพตัวอย่างขององค์ประกอบศิลป์เรื่องของความกลมกลืนค่ะ ภาพตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนจะเห็นเรื่องของการใช้เส้นโค้งที่มีความโค้งลื่นไหลอยู่ในภาพ ถึงแม้ว่าจะมีทิศทางที่แตกต่างกัน แต่เมื่อเราดูแล้วเราจะเห็นถึงความกลมกลืนประสานเข้ากันได้ดี ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งขัดแย้งกันขึ้นมาค่ะ ภาพที่สอง เป็นภาพประติมากรรม ชื่อว่าเสียงขลุ่ยทิพย์ ซึ่งเป็นประติมากรรมในแบบอุดมคติค่ะ ประติมากรรมในแบบนี้มีการจัดองค์ประกอบศิลป์เรื่องของความประสานกลมกลืนกัน โดยใช้ลักษณะของเส้นโค้งประสานติดต่อกัน ทำให้เกิดเป็นความอ่อนช้อยสวยงามขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่ององค์ประกอบเรื่องของการเน้น หรือ emphasis นะคะ ในงานศิลปะค่ะ จะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่น จุดที่น่าสนใจค่ะ ที่มีความสำคัญกว่าส่วนอื่น เพื่อทำให้ผลงานชิ้นนี้น่าสนใจ เมื่อคนมองแล้ว รู้สึกอยากรับรู้ อยากเข้าไปสัมผัส อยากเข้าไปดื่มด่ำกับผลงานชิ้นนั้นนะคะ มาดูตัวอย่างของการเน้นค่ะ ตัวอย่างของการเน้น เราสามารถมีวิธีการเน้นได้หลากหลายวิธีค่ะ ตัวอย่างในภาพนี้เป็นวิธีการเน้นโดยการใช้สี ภาพหัวใจที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าภาพประกอบส่วนอื่นๆ จะเป็นสีขาว เป็นเส้น เป็นลายเส้น แต่ส่วนจุดเด่นที่ศิลปินต้องการเน้น ก็คือจะเป็นสีแดง อันนี้ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นเรื่องของการเน้น เรื่องของการเน้นโดยการใช้สีเป็นต้น ภาพขวามือที่เป็นภาพนกเช่นเดียวกัน ภาพนกที่เราเห็นนะคะ สังเกตว่าจะเป็นโทนสีน้ำตาลเกือบทั้งหมด โทนสีน้ำตาลนี้เราจะจัดอยู่ในกลุ่มสีของกลุ่มสีอะไรคะ กลุ่มสีโทนร้อนค่ะ กลุ่มสีโทนร้อนและเมื่อเราต้องการเน้นในการจัดองค์ประกอบ สังเกตว่าจะมีนกตัวหนึ่งที่เราใช้สีโทนเย็นเข้ามา อันนี้ จะเห็นได้ชัดเจนเรื่องของการเน้น นอกจากสองภาพนี้แล้วที่เราใช้สีนั้น เราสามารถใช้เรื่องของขนาดที่เป็นจุดเน้นก็ได้นะคะ เรื่องต่อไปค่ะ องค์ประกอบศิลป์เรื่องของเอกภาพ หรือ unity เรื่องของเอกภาพนั้น ชื่อได้บอกอยู่แล้วว่า ภาพนี้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน ไม่แตกแยก รู้สึกมองภาพแล้วไม่ขัดแย้งกันนะคะ โดยทางทัศนศิลป์เอกภาพยังคงเป็นส่วนที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องราวในภาพ ที่ศิลปินต้องการแสดงอย่างชัดเจนค่ะ เรามาดูตัวอย่างของงานที่จัดองค์ประกอบที่มีเอกภาพนะคะ สองภาพนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างผลงานที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าแสดงออกถึงองค์ประกอบศิลป์ทางเอกภาพอย่างไร ภาพแรกเป็นภาพของแม่ลูก ภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาสามารถวางจุดเด่นพร้อมกับการจัดเอกภาพคือเรื่องราวของแม่ลูกแสดงถึงความรักนะคะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพของดอกไม้ ภาพของดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน อันเนี้ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าอันนี้เป็นดอกไม้ สายพันธุ์เดียวกันเป็นต้น มีการใช้สีก็แสดงออกถึงเนื้อเรื่องเรื่องราวของภาพนี้ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ หัวข้อต่อไป อันนี้นักเรียนอาจจะฟังและรู้สึกถึงความสุนทรียภาพของทัศนศิลป์กันค่ะ เรามาดูกันว่าสุนทรียภาพของทางทัศนศิลป์เนี่ยเป็นอย่างไร สุนทรียภาพคือการรับรู้คุณค่าของความงามในผลงานศิลปะค่ะ ความประณีตและเรื่องราวที่ศิลปินถ่ายทอดออกมา ผ่านการมองเห็นของเรา คุณค่าที่เราจะรับรู้ได้นั้นก็คือจากรูปร่างรูปทรงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่เกิดจากการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบบวกกับองค์ประกอบศิลป์นะคะ เกิดเป็นภาพใช้เส้น สี น้ำหนัก แสงเงา พื้นผิว ความกลมกลืน ความเป็นเอกภาพ เป็นส่วนประกอบของความงามของทัศนศิลป์นั่นเอง ความสุนทรียภาพนั้นก็คือการที่มนุษย์เกิดความรู้สึกซาบซึ้ง กับรับรู้คุณค่าของสิ่งที่งาม ความประณีต และเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วสุนทรียภาพทางทัศนศิลป์นั้น คือการที่เรารับรู้ความงามของศิลปะ โดยที่ศิลปินถ่ายทอดความงาม ผ่านการใช้ทัศนธาตุผ่านการจัดองค์ประกอบศิลป์ถ่ายทอดเรื่องราวให้เราเกิดสุนทรียภาพทางศิลปะมากขึ้น มาดูภาพนี้กันนะคะ นักเรียนลองวิเคราะห์กันค่ะว่า ภาพนี้มีสุนทรียภาพอย่างไร ภาพนี้มีทัศนธาตุอย่างไร หรือภาพนี้มีการจัดองค์ประกอบอย่างไรคะ ภาพนี้นักเรียนหลายคนเคยเห็นภาพนี้แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นของวินเซนต์แวนโกะนะคะ สังเกตว่าการใช้ทัศนธาตุที่เกิดขึ้น เรื่องของการใช้เส้น ใช้สี ใช้ เรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น เส้นที่แวนโกะใช้นั้นคือเส้นของเส้นโค้งประกอบกันทางภาพ มีความกลมกลืนกันเนื่องจากว่าเห็นทิศทางของเส้นเป็นอย่างไรคะ โค้งเป็นเหมือนสายลมใช่ไหมคะ เมื่อโค้งเส้นเป็นเหมือนสายลมแล้ว ประกอบกับเส้นทุกเส้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายกัน ประกอบกับสีที่ให้จุดเด่นอย่างเช่น สีโทนร้อนและสีโทนเย็นประกอบกัน อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งในการใช้สี หรือจะเป็นจุดเด่นที่คล้ายๆกับต้นไม้ ด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นในการออกแบบภาพของศิลปินค่ะ สังเกตว่าศิลปินหลายท่านจะมีแนวทางเป็นของตนเองนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นแต่ละยุคสมัยเนี่ยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วความนิยม ความเป็นเทรนด์ในสมัยนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่ศิลปินจะสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาใหม่นะคะ เราไม่จำเป็นว่าภาพทุกภาพจะต้องเป็นภาพเหมือนจริง เพราะฉะนั้นแล้วผลงานทุกชิ้นแทบจะไม่เหมือนกัน ผลงานศิลปินที่มีเนื้อหาเดียวกัน ก็จะแตกต่างกันอยู่ดีค่ะ ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้เรื่องของการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ไปแล้ว ความสุนทรียภาพทางทัศนศิลป์ไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะกัน ในสัปดาห์นี้เรารู้หลาย ๆ เรื่องไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบทดสอบกันในท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน